สวัสดีทุกท่านนะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วง DJ.Nomd Play HON นะ วันนี้ก็มาเล่น
ที่วางกับดักไอ้เหี้ย
นี่อะไรเนี่ย Warden มาเล่น Warden และทีมผมนี่ก็มี บัตรฮันเตอร์โฟสเคนอาร์เทอรี่โคนอสโคตรพอโคตรแม่เลด5ตัว ฝั่งนู้นนี่ครบเลยฮะ มีเดโว มังกี้ มังกี้เป็น raid แล้วก็เชฟเฟอร์เป็น sup เอาเป็น raid เหมือนกันนี่หว่า แล้วก็มีไอเต่าไอเต่านี่เป็นตัว sup เสร็จแล้วก็มีแท้งเป็นลายตัวหนึ่งซึ่งฝั่งนั้นกับฝั่งเรานี่คนละเรื่องกันเลย
กูว่าต้องเล่นสายเดนนี่
เอาออกแบบกูอะโรบ็อกอะ ลาสดอะน้อง ไม่รู้ซะแล้ว เอามังกี้สดอะลูก อะไรอะไรมังกี้อะไรละลูก
เย็นลูกกี้กี้ใจเย็นลูก
อะไรลูกจะโดดจะโดด เอาได้ข่าวว่าจะโดด เอาทำไรลามึงอยากมีเรื่องอ่ะเฮ้ย แหลกจุงเบยเล่นไปอัดวิดีโอไป
รามอยากโดน
ถ้าไม่ดีจริงนี่กูไม่อัพลง YouTube เลยเนี่ย คลิปหนึ่งแม่ง 2-3 กิกโคตรนานอ่ะ โอ้โห แล้วแม่งแบบ ไงวะว่าไงอะลาเอาไงอะลา
เอา เปล่าละ
เฮ้ย กูล้อเล่น โอ้ร้อนแรงจุงเบยนี้ อะไรโดดไม่ได้เลยมึงเอาโดดไม่ได้ดิ
มังกี้เอาดิมัง
เอาโดดไม่ได้น้อง โดดไม่ได้แล้วตีเดี๋ยวเฟิร์สบัตรแม่ง
เอ๊ไงอะไงเอาดิเอาดิลาดิหูอะไรไงกี้
ตามไปอยู
กระโดดห่มู
มานามันหมดโอ้ใจเย็นดิ
กระโดดก็ ตกหมูอีกอะโหเซ็งเลยว่ะเพื่อนอย่างเงี้ย เฮ้ยเด็กหลังเดี๋ยวนี้ตัวหลัง
หลังอะไรล่ะกูว่ามันมากลางไอ้กลางนี่มึงก็ตีคลิปเพลินไม่บอกเลยว่ากลางหายตบเกียนแตกไอ้เศษ ต้องให้กูโวยวายก่อนเนี่ยรูนของกูไปแล้วเนี่ยรู โอ้อะไรวะรูนกูอ่ะ เฮ้ยตีมพาเข้าไปตรงนู้นดิ
ได้โอเค ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมึงเอาไปแดกแล้ว
โอ้ระดับพี่แล้วน้องอะไรมังกี้อยากโชว์โป้อะน้องอย่าลิจะโชว์พี่เทพน้อง
กูจะตายแล้ว เดินมาแล้วเอาดิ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  ไม่มีโดดไม่มีโดดไฟกลัวอะไรวะ
มึงขบมาอีกทีนึงดิเอ้ามึงต้องถอยมาอีกอันนึงให้มันติดอีกอันนึงเว้ย
โอ้อะไรเนี่ยอู้ เซ็งว่ะอู้กระโหลกหนูไอ้เหี้ย
โอ้
เล่นไอ้เหี้ยนี่เล่นชอบกลัวไอ้สัตว์
กูขอโทษ
เล่นชอบกลัวมึงอ่ะสองทีแล้ว
โอ้มัน โดกูจะล่อมันให้ติดกับดักมันจะได้โดนกับดักโดมึง
โอ้โหอย่ามาพูดสองทีแล้วมึง
โหนี่เรื่องจริงเหอะโดเอ้ย
อย่า มาติดอันเดียวก็พอแล้วมันจะติดอะไรสองอันวะ
ต้องสองอันเว้ยมันต้องคอมโบอันเดียวไม่ได้ต้องติดสองอัน
มันคงโง่อ่ะ โอ้มันโดนติดอันเดียวมันก็ถอยแล้วมันโง่อ่ะมันคงโง่ขนาดนั้นอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ก็มันโง่ไงถ้ามึงพามันมามันก็ตีไว้มันเห็นแล้วเลือดน้อยอ้าวเฮียตาย
มึงอ่ะแม่ง มึงอะโง่ไอ้เหี้ยสมไอ้สัตว์โง่นะ
กูต่อให้เลย
เหี้ยโง่เหลือเกิน
กูอยากกลับบ้านคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านขึ้นมาน้ำตามันก็ไหล
มันทำแล้ว
ปล่อยหมากัดแม่ง
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อี นาลิง ให้กูมีนกก่อนเถอะให้นกจิก
ใจเย็น มันยังไม่เวล6อะสบายเวล6แล้วเบื่อแม่งตายเกิด
แค่ตายเกิด นี่ดูกูมีไดโนเสาร์บินแล้วด้วย
นี่คีตี
กูอยากบอกว่าอย่างมึงเป็นได้แค่ดากลิงเท่านั้นแหละ
ดักลิงเอาดิเอามันดิดักลิง ปีตาย โอ้แหลก
กูว่าลืมอะไรเล่น Warden ลืมไปปักหวานในน้ำ นึกออกตอนนี้จะสายไปไหม เฮ้ยเฮ้ยมังกี้มาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยของกูอ่ะเน็ตเป็นไรไม่รู้หลุด
โอ้เน็ตกากอะโอ้เน็ตพม่า โอ้รูนนั้นของใครก็ไม่รู้สินะ ฟรีห้องหัวใจน้องให้ใครเช่า ทำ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 
กี้เป็นไรเนี่ย
ใครบอกมึงร้องเพลง
มึงอะทำมาเหอะ
เออเนี่ยมึงเนี่ยล้อบวกกูปล่อยหมาเนี่ยไปโห
หนักหนักแล้วพี่กี้
โหโดมเนี่ยวะ
กูจะตายไม่เห็นเหรอแหลกไอ้เหี้ย
เขาเปล่าร้านนะ กูไม่ได้ร้านมึงนะนกมันไปเอง
กูได้ควาย
เอาเหรอ
ดูก่อน
แน่แน่ได้ข่าวว่าเต่าอยากมีส่วนร่วม
โอ้ แม่งเน็ตเป็นเหี้ยไม่รู้ตอนบวกแล้วแม่งจิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจัก
กูจะบอกให้ CM มันเลทของโลกเว้ย
มึงอัดวิดีโอไว้ปะเนี่ย
พี่กี้ กลับไปห้องโบเซนป่ะ
ไปกลับกูเล่นฮอน
ไม่ยัง
ยังไม่กลับ ข้างล่างเกิดที่อะไรขึ้น เยสบัตรแบงค์โหดเทปเปอร์ก็โง่นะไม่บวกต่อเป็นกูบวกต่อแล้วเนี่ย มึงอะเจ็บบัตรถ้ามันกดฮิวกับพายุเลือดก็เต็มแล้วแม่งควาย ปากกูให้
กี้มา
เฮ้ย โอ้จังหวะนี้กูต้องไปช่วยล่างแล้วเนี่ย
พี่กี้น้องได้อยู่ชั้นแอดมินแล้ว
เอออยู่ไหนก็อยู่เออ
โจมตี
พี่มาช่วยแล้วมาทันไหมเนี่ย
ตัวหลังตัวนึงอ่ะนกอ่ะ
จึกหลับช็อตเย็ดหลับช็อต
ระวัง โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
บาดบอกปัก บ้าลัดช็อตหาของโด
บนหาย
ผัดกันเลดโอ้ยผัดกันเลดโดอย่างงอนกันเลยเดี๋ยวกูซับให้
บนหาย
บัตรเลทได้ด้วยเหรอ
โอ้อะไรได้ดีบาทนะโดเอ้ย บัตรฮันเตอร์นะเว้ยฮีโร่สายเอจีก็เลดเลยดิ
ไปล่างแล้ว วาไปล่างแล้ว
เกี่ยวกันไหมนะพี่
เกี่ยวไม่เคยเห็นบัตรเลดเนี่ยว่าดาบคู่ไล่ตีอ่ะ
ลงไปอล่างหมดแล้ว
บอกตรงว่าไม่เคยเห็นบัตรเลย
ก็มันเล่นไม่เป็นไง โลบล็อกดาบคู่โหดชิบหาย
ออกใจแสงดีกว่ามั้ง
เงินมันมีให้ออกอะไรจะโดดอะน้องจะโดดอะเจอพี่ใบงงเลยมึง อย่ามาพายุอย่ามาฟอร์มพายุกูโหดกูโหดตายแล้วไอ้ลาหา มึงไม่รู้จักสเต็ปพิกกี้ซะแล้วอะไรพายุมึงจะพัดอะไม่ได้หรอกน้องจังหวะนี้กูโหด
เอ๊ะฝั่งเราโหดเว้ยเอ๊ะเป็นไงอ่ะ
โอ้อยากได้อยากได้หนู เล่นกับหมูเล่นกับหมู
เค
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เฮ้ยระวังโซชาร์จในป่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เกมนี้ไม่มีโซนี่หว่าอย่าลืมโทษดิ กูหลอนกูหลอนกูขอโทษกูหลอน กูลืมตามเมื่อกี้แม่งมีเดโวกูลืมนึกว่ามีโซ
ไปกลางเปล่าพี่ เห็นมานี่นี่โอ้โหโอ้โหกลางเยอะ เพื่อนโดนแล้วเห็นไหมเนี่ย
อย่าไปอยู่
แม่งจะเอาบนอย่างนั้น
อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่กับดัก
บน
หมอทีได้คิวเป็นแสน
<laughs> ลาเอ้ยลาเกิดมาก็โดนดงหมอย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Warden แม่งออกอะไรบ้างวะลืม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ออกรองเท้าก่อนเถอะ
สามสี
เฮ้ยเฮ้ยรุนวินวอล์กรุนนี้ต้องเป็นของข้า กูมาช่วยแล้วเพื่อนตีเอ้ยเพื่อนตีกูมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งกันคนละทางเลยว่ะ
เอาดีเอาดีตัวเดียวไอ้สัสพี่กวนตีน
อ้าวอ้าวไงว่าไงน้องสาวไว้หรือเปล่าเบเบ้เบเบ้
ไม่ได้คิวอ่ะเอาดิเอาไม่ได้งอน เอาไม่ได้งอนอ่ะเอาดิโอ้โหดูดิอ่อนมาก
โหระดับกูแล้วนี่กู professional พอ เป็นยังไงล่ะเยสไม่อยากจะโชว์นกวิ่งไปจิกจริงๆกูไม่คิดว่าจะได้หรอก
เย่เค
ไอ้ควยนกแม่งวิ่งไปจิกเว้ย
ฟุกไง ขี้ด้วยขี้ด้วย
อ๋อนกมันดีอย่างนี้นี่เอง มึงด่านกกูนู่นนกกูบินไปจิกเอง กูก็ไม่คิดแล้วว่ากูจะตามมันทันเว้ยกูก็ตัดใจจะวิ่งกลับแล้ว
จิกไม่ว่าขี้ด้วยนะเว้ย โอ้โหอ่ะเมื่อกี้ใครบอกแบบ
กูพูดไปงั้นแหละเป็นพิธี
เอาดิเอาดิเอาดิป้อมเอาป้อมดิ
เอาใบไม่ได้ใบไม่ได้เอาไม่ใช่ หอไม่ได้เฮ้ยอะไรวะนั่น กูว่าเดโวอยู่ข้างหลังมึงนะบัตร
เฮ้ยมังกี้
ทำไม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ว่าเงินกูเยอะมากเลยนะตอนเนี้ย
ป้อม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 
เปล่านะนกไปเองกูเปล่าตีนะนกไปเอง
โอ้ยไม่ตาม
โอ้ย อีนกเหี้ยกูจะทำเคสตีเอ้าอีเหี้ย
กี้ไปสวรรค์แล้ว เพื่อนรัก เพื่อนรักไปสวรรค์
อีเดโวมเจอกูแน่ หน่อยเดโวมึงอาจกูอายรู้ไหมเนี่ยกูกดบันทึกวิดีโออยู่สัตว์
มีเสียงกูวะ
ได้ยิน ขี้เกียจลงว่ะแม่งไฟล์ใหญ่ เยสโคนอสเกือบหล่อแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ <laughs> คือดูมึงทิ้งบัตรไว้ไอ้สัตว์
โอ้โดดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยบัตรถ่านไปตีเลือดเต็มเลยนะเว้ยตะเกีย
มันลงมาตรงกลางพอดีไง บัตรโฉดแล้ว
ไงรองเท้ากูยังรองเท้านี้อยู่เลยวะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอ้วินแล้วล่ะมา
โอ้อะไรวะ
โอ้โดจ้า
อะไรวะ
แหมขอจบเทปนี้เพียงเท่านี้นะฮะ